ครับ มีกลุ่มค้ายานะครับ มีกลุ่มค้ายาที่เคยค้ายานะ มีกลุ่มค้ายานะครับ เหมือนกับว่าคนทางพี่ต้อมนะฮะ ที่คนดูแลตึกพงนะฮะ ที่คนดูแลตึกพงเนี่ย ที่คุยกับคนที่คนนั่งอยู่บนโซฟาเนี่ย เรื่องการฝังกล้องฝังโปรแกรมในห้องผมเนี่ยนะครับ ตอนที่ผมได้ยินใหม่ๆเนี่ย มันเป็นสัญญาณการพูดเป็นคลื่นนะครับ ตอนที่ผมมาทำสัญญาย้ายห้องขึ้นไปชั้นบนเนี่ย คนดูแลตึกว่าทำไมมึงไม่เอาเพื่อนมึงไปจับมันนะครับ คนดูแลตึกพงนะฮะว่าทำไมไม่เอาตำรวจที่เป็นเพื่อนของคนที่นั่งอยู่บนโซฟานั้นทำการจับผมว่าห้องผมเล่นยานะครับ เอาถ้าสมัยก่อนเล่นจริงครับ ถ้าเล่นมันก็เป็นสิทธิของผมถูกไหมครับ ผมเช่าห้องผมเล่น ผมก็ไม่ได้ไปทำเดือดร้อนใครนะฮะ มันเป็นเหมือนสัญญาณการอ่านปากนะครับ มันเป็นเหมือนพูดเป็นคลื่นนะ เพราะได้ยินใหม่ๆมันเป็นเหมือนไฟฟ้าหมดเลยนะ พวกนี้น่าจะวางแผน อ๋อ ได้ยินการวางแผนเรื่องการเตรียมยาเสพติดครับ คล้ายกับแบบว่าเตรียมยาให้เราเล่นสมัยก่อนนะฮะ หลังจากนั้นก็เปิดภาพให้คนดู ให้คนเข้าใจว่าผมนั้นบ้า มันหลอนอย่างงู้นอย่างนี้ฮะ อาจจะจัดฉากกันคนละรูปแบบนะครับ ตามที่คนของ ที่รู้ คนดูแลตึกนะฮะ คนนั้นเขาเคยค้ายามาก่อนนะฮะ ที่เขาลงมายืมเงินนะครับ ที่เขาลงมายืมเงินคนดูแลตึกในการจ่ายให้กับตำรวจนะฮะ น่าจะเป็นการเอามาคุยกัน แล้วก็ให้มาอยู่จุดค้ายา แล้วก็มารอเปลี่ยนซิม เหมือนการใช้ซิมเฉพาะฮะ เฉพาะในกลุ่มของตนเอง อย่างนี้นะครับ ก็พวกที่คนเขาพวกค้ายานะ เพราะผมเคยช่วยเหลือคนมาเยอะในกรุงเทพนะ ไอ้พวกค้ายาวนยารีดยาลดจำนวนยา มันวนยายังไง มันขายยังไง มันจับข่มขู่รีดไถ มันหลอกยังไง มันหาสายแนวร่วมหน้าตาดีแล้วหลอกคนหน้าตาดีๆนั้น ไปมีเพศสัมพันธ์กัน แล้วทำการจับกุมเหมือนหลอกล่อให้เล่นยา แล้วทำการจับ ลูกนายพล ลูกนายทหาร ลูกขุนนาง บางคนก็อาจจะมีโดนกันครับ ในกรุงเทพมหานครลูกเยอะครับนะ มาบอกให้ผมช่วยเหลือเยอะนะฮะ ผมก็เลยทำการถาม ถาม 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 ถามจนหมดนะ ผมช่วยเหลือมาหมดกรุงเทพเลยนะ ไอ้พวกจับยาวนยารีดยาลดยาอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมรู้อะนะ พวกสายนี่สายนั่นเยอะแยะ มีเพื่อนเป็นตำรวจอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นมีการบอกว่า โอ้ย อย่าไปสนใจพวกมัน คนที่เคยค้ายาให้พวกมัน และบอกว่าอีกชุดหนึ่งมาจับ ผมบอกไม่ใช่ เป็นชุดเดียวกัน แต่ทำงานกันคนละหน้าที่ ไอ้ตอนจับลงคุยกันรีดเงินรับส่วย พอถึงเวลาจะจับอ้างว่าอีกชุดหนึ่งจับ แท้จริงแล้วถึงเวลาที่หาผลงานก็จับกันเอง แต่หลอกว่าอีกคนหนึ่งจับ เขาก็บอกว่า เออ ได้ยินเหมือนกัน มันจะปั่น หลังจากนั้นให้เรายอม แล้วก็มีตำรวจนั้นลงมาคุย ให้เราอยู่ในจุดนั้นจุดนี้ในการขายตัว ขายบริการ ขายยา ยาอันนั้น คือหลากหลายอาชีพนะ เขาบอกว่าอย่าไปสนใจพวกมัน ไอ้พวกเนี้ยเล่นถูกตัว เดี๋ยวมันเข้าออกต่างชาติ เอาคนค้ามนุษย์